สวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
เอาแนะนำรายการเนี่ย
สิทำมาเฮ็ดน้ำขนมจีนจ้า
สินะสิทำเฮ็ดขนมจีน <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเด้อค่ะเด้อ
มันเป็นข้าวปุ้นขนมจีน
นี่ ขนเออขนมจีนกับขนมจีนขนมจีนเส้นนั่นแหละ ขนมจีน อ่าน้ำยากบ
แม่วลาคู่กับน้ำยาพระอภัย
อืมหม้อใหญ่ ใส่ไปเลย บักพริก
เขาบอกให้กินอันนี้มันนำได้นี่
เออมันจะจ้าจ้อ
เอาออกก่อน
นี่เครื่องเขาต้มแล้วต้มกระชายซิงไข่ต้มขาไก่ไปพร้อม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำจังสิได้กินง่าย
เนาะ เดินจะโดยมา
เดี๋ยวสาวเจ้ยสิไปลวกเส้น เส้นที่เพิ่นฝากมาให้นั่นแหละพี่อุดมเพิ่นฝากมาให้เพิ่นสั่งจากช่อง สาวเฉิมมันแหละ ต้มกินทุกสีเลยเนาะยายเหลือเนาะคือสิแซ่บเนาะ
จ้า จ้าจ้า
อ่าเปลี่ยนมือตำทีนี้ลูกชายตำ แม่เป็นคนเอากางออก
แกะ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  พี่ขาวเนาะ
เอ้ยเครื่อง เต็มพิกัด เริ่มข้นเริ่มอันนี้ละเอาสีนกบลงไปเอากบลงไป ตำตำตำโขกโขกโขก เอาเส้นมาโซ่เนี่ยนี่เฮาสิกินสีม่วงไรเบอรี่แล้วก็ข้าวหอมมะลิอิหยังแล้วก็มีหยังอ่ะ แล้วก็อิหยังอ่ะ ข้าวไรเบอรี่กับข้าวอิหยังนี่
หารุ่นเดี๋ยว
ข้าวกับ อิหยัง ข้าวหอมมะลิอันนั้นอิหยังอ่ะ เอาใหม่สีแหล่ๆ อันสั้นบ่มีหยัง ข้าวหอมมะลิ ข้าวไรเบอรี่ข้าวกล้องอ๋อโอ้มีสามสื่อ แบรนด์สาวเฉิม เคี่ยวกะทิแตกมันแล้วก็ ลงไป เก่ง นี่ลวกแล้ว เส้นข้าวปุ้นลวกรวมเลยพี่น้อง
วิเขาตัวนี้แม่นบ่วิแม่นไม้นัดมันบ่เบิ่งผู้ผู้เบิ่ง
หกกิโล
เออนี่แหละ
นี่นะเขาใส่แบบนี้คือสองอันสิ
เบิ่งเหนียวนุ่ม
พอรอเก้าก็หมายเรียกกันตัวเนาะ
ต้มประมาณห้านาทีถ้าน้ำเดือดๆ เทผักน้ำให้สะเด็ด
นี่นะเขาอื่นเขาโลก
เทน้ำปลาแดกลงไปน้ำต้มมันแหละ
ห่วยถ้าพี่คือเป็นลักษณะนั้น
เป็นลักษณะตัว เป็นลักษณะนี้แหละขันแสบแห้ง
มันเป็นมาที่โดดเลยเลยวิทย์เอ้ย
อืม เออแดงจึงครึงเลยเคี่ยวกะทิได้ ใส่ตีนไก่ลงไปแล้ว สวยรวยอยู่
อุ้ยอีพอ
มากินเด้ออีพอเอ้ย
เตรียมพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ ขึ้นมาให้ได้นะห้ามของห้ามคานะ
ตอนนี้ร้อน
พร้อมๆพี่น้องเบิ่งติล่ะ
เข้ารับราชการ
เต็มหมออีหลีเลยค่ะพี่น้อง ตาดูอย่าเอาหลังมาใส่ไดว่ะ
ไม่เกิด นะ
นี่เบิ่งตีล่ะ เอหลีไม่ออก
อุ้ย เส้นอยู่บ่
เบิ่งทั่วพี่น้อง
ของไว้กัน
เบิ่ง
นี่เดียว
ปาดมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้โบมามาเรียกดีแม่ไปออก
อ่ะพร้อมแล้ว
เออมันอายก่อน
เปิดเปิดออกเลยตะโดยเปิดออก
มันอายอาย
เอาอิงไว้น้ำหลังตาโดยนั่นแหละเออ
แม่น
บ่เดี๋ยวว่าเจ้าถุงใจอยู่เราหอนแม่นหอนหัว
เออ มา เอาถ้วยมาตาโดยสิจับเส้นให้
ครับ ครับ
มา คนคนมัน
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อ
คนมันได้กินก่อนสุเทือเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
อุ้ยอย่าอย่าจำเนียนบ้านนั่นเด้อ
จับแนนจะสิแหละ
อุ้ย
ใส่ผักหลายๆบ่ต้องเอาหลาย
แม่นบ่ล่ะ
น่ะพอดี
หลายโพด
บ่หลายตาโดยแล้วบ่นี่ดอก
โอ้ย
ตาโดยบ่เอาเท้าตาโดยเอาแต่เลือดปาดเอา ทั้งคนข้างๆก็ได้ ให้ตาทอง
ฮ่าฮ่า
ตาทอง
ตาโทษ
โทรหาแล้วเดี๋ยวกำลังตามมา
อืมเราต้องกำลังมา
ยายเอาถ้วยมาให้ผมเนี่ย
ยายจะเอาถ้วยเฮือจ้า
เอาถ้วย
มา
อ่านิดๆก่อน
งอให้คนเฒ่าก่อนโอ้นี่เอาไรเบอรี่ให้เล่านี่จะมีประโยชน์
เอาเอาถ้วยมาให้ผม
เดี๋ยวหลายหลาย
นาน
เอาตักให้ยายก่อน ผมบ่เอาเสีย
อืม เดี๋ยวสิกินแต่น้ำยานะ
โอ้ยคือคุณนะเสียวะ
คนคนคน
คน
คุณ
คุณคุณ
มา
มาเด้อพี่น้องมาเด้ออู
อุ้ย้
ย
มือตาท่อง
อืม เราก็จะสินน้อยๆนี่
อืม
นี่ถ้าลวกปริมาณหลายเฮาก็สิกอดกันจังซี่แหละเพราะว่าเฮาคนหลายเดี๋ยวจักหน่อย ปิดคลิปกับพี่น้องเฮาก็มา
เออ
จังซี่นะก็ลวกไว้เพื่อเลย เออ มาเด้อผัวมาเด้อเถินมาเด้อหละ
อ่า
ทุกคน ละใหญ่ๆกำลังมาแต่จากกรุงเทพ
อืม
เอาหยุมตัวงอกให้ผมนะ
กำลังมาแต่เฮ็ดเฮือน
เจ็บเจ็บ
มาเฮ็ดเฮือนไหมล่ะ
อืมเจ็บ อืมกบเสียบที่
โอ้ยอย่าหลายอย่าหลายหลายหลายโพด
น้ำยากบเสียบเนาะ
อืม
พอดี
ด้วย
ยายผมบ่มีช้อน
เนาะ หัวยาใหม่
เอา
ขอบคุณครับ
โอ้แต่ลูกเพื่อนตาคนเขามาเงื่อนหรอเขามาหรอ
เออมาหอนมือเสามามามาโอ้ย
วิรุณนะ
อืม
หายตาโถงเนาะแม่นขาที่อีพอคอย
ยังไปทางกระเป๋าเด้อวันนี้
แม่งแบงอยู่แบ่งให้ลูกชายอยู่ แบ่งให้ลูกชายก่อน
อืม เร็ว
โอ้ย
หยุดก่อน
กินได้บ่ล่ะเจ็บขาเขาไว้กินไก่
นะ
อืม
อยู่ที่เป็นหยัง
กินอย่าเอาตีนเนาะเบิดจักถ้วยแล้วยาย
มดถ้วยหนึ่ง
ในขณะกินรอตาทองถ้วยหนึ่ง
อืม
เอาสองเถื่อ
อืมแซ่บ
มาแล้วพระเอกมาแล้วมามามานั่นดินำหาโทรศัพท์
มามา
มามามา
เห็นบ่
มามา
มา
อารมณ์เสียเลย
มันว่ามันอยู่ใสมันว่าให้มันเป็นหยัง
บอกแล้วแน่ว่ากระเป๋าเงินเห็นแล้ว
บอกแล้ว
มันโทรมาแล้ว
ก็โทรมาหาเขาตาทองโทรมาหาเขา
อยู่มากกับบ่บัดดีเว้ย
ว่าวัดที่จะได้นั่ง
ข้าอยู่เนาะเพิ่นบ่ให้ปานนั้นดอกเพิ่นบ่ซีเรียสปานนั้นดอกก็สิว่าดูดมือเจ้าของดูดแล้วเศร้าจับแล้วแหละ
แซ่บแซ่บแซ่บว่าที่ขาตะทองก็อิ่มอ่ะ
เปิดอยู่นะ
เปิดด้วยจ้า
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะคุณอ่า
ผู้ใดสามารถ
สวัสดีครับคุณ
หัวหน้าว่าบอสวัสดีก็เลยสวัสดีก่อน
ผู้ใดสิมาใจดีซ้ำแต่ต้อง
หัวหน้าไงเนาะ
มันสิเห็นบ่ล่ะเท่ากัน
บ่ฮู้นำดอก
เออเห็นอ่ะ
มันถือไป
ผู้ละใจดีว่าถามมันว่าโทรศัพท์อยู่ไสนี่อยู่นี่โทรศัพท์นี่นี่หัวโทรหาไปได้
เด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวปุ้นแซ่บๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาไปกินถาตาโถก
กินถ่ายนะ
เพิ่มเสียงให้ตาด้วยอีก
มันจะหันไปสาดอยู่ตีมันหยานพี่รอ
เอาดิเอาพอ
ก็เว้าซ้ำสั้นละแต่มันจะไปว่างไว้บนใด
เดี๋ยวไปถามมันใจดีดีมันดีเขาไม่ซื้อเลย
มันคือพอก่อน
คุณพ่อก็อยากเข้าไปตี
อืมผู้ใดจะเอาไป
แต่มันเข้าไปบริเวณนั้นมันมีคนอื่นเข้าไปนะ
อืม
แม่น
อันมึงเงินตาเสือมันก็หลายคน
อันอยู่เฮือนตาเสริมน่ะว่าไปย่าง
มันไปเหือนแล้ว
ย่างไปเฮือนน่ะล่ะผมเห็นถือโทรศัพท์ไปอยู่
ถือไปเลยจังวิทย์จะเบาหลานมาญาติมันบ่มีคนอยู่ก็บอกกับวิทย์อยู่ได้เนาะแสน
เจ้ามาบอกเขามาหอดเหือนแล้วเขาสิไปหูติเอา
เออ เออบอกว่าวิทย์ลุกขึ้นไปเบิ่งหลานไปจังว่าเห็นวิทย์บ่ไปเลยตื่นมันไปเองไปเลยไปเห็นเจ้า
นั่นแหละข้อยถามเรื่องโทรศัพท์อยู่ไส
อืม
มาฮอดน่ะ
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บโทรศัพท์หายก็เฮ็ดจังได
มันว่าอยู่เรือนมันว่า
ยังหาบ่ทันเห็น
อยู่เรือนก็ใจดีแท้
น้องนั่นมันหลงมองกินน้ำเฉลี่ยน้ำแสบน้ำ
ตาท่องถามมันมีโอยัง
อ้าวมันโอ้บ่ได้ถาม
<laughs> เอ๊ะหยังอีกที่มีตัง
เออ นี่ละแก๊งนี่ละอันตราย
ย้าน
หมา
<laughs> แก๊งนี่อันตรายนี่แก๊งนี่
บอมันสอบเฮาซื่อ
แซ่บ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 
ไปมันกินมันเกิดอะไรมา
ๆเอาน้ำอยู่บ่
ก็บ่จักไป
อืม
บ่เป็นหยังหรอกเข้ม
แต่พี่หลีต้องไทยเห็นส่วนร่วมเนาะค่ะพี่น้องอันขางใช้บัวน้ำจับเพราะว่าสิไทยแต่หนากินแสบคนเดียว
โอ้ย
บ่เคยมักมัน
บ่ได้ ไม่หยัง
หยัง
เอาหายตาโดย
มีหยังสั่น
ตับ
อุ้ยเอาหายตาโดยตัวเพราะว่าสำหรับอันนี้หมอนี่เอาหายตาโดยด้วย
หนูมันจะดูอีกเนี่ยอ
อันนี้เลย
ยังตับนะ
ุ้ย
ตาโกบอืม
จะด้วย
เอาไว้ลอย
เมื่อแล้วเอาหนูมาแล้วบ่แนมกัน
มาเที่ยว
น่าจะบอกทีดังเนาะ
อืม
เอาประมาณบ่บ่บ่หลายปานใดเด้อ
เอาหาบาท
วังนึงก็เต็มถ้วยแล้วสิ
เอาหาบาทเดียว
ยี่สิบยี่สิบ
เอา
เอาอีก
แน่
งอกันน้อยโพด <laughs> เออเออเออนั่นล่ะมัน
อืมโอ้ยเสียไหลเบอรี่อืม
แซ่บแซ่บแซ่บดียายก็กินมื้อสองถ้วย
เอาน้ำน้ำเอาอีกเด้อ
เออน้ำเจ้าเองของน้ำ
ตักเอาเลยเออ
แซ่บมาก
ยายก็กินมื้อสองถ้วย
เส้นเหนียวนุ่มเส้นนี่เขาสามารถเส้นข้าวปุ้นนี่เขาสามารถสั่งแล้วมาเฮ็ดแบรนด์เป็นของเจ้าของได้เอง
เพราะ
ว่ากบแม่มาตัวเดียวคือมันไข่
เขาว่า
กบสองกบแม่สองแม่สามแม่ตัว
แม่นบ่
อันใด
กบสามแม่
เส้น
โอ้
มีแต่ไข่ทั้งสามแม่มันมันหอมนะ
ได้ครับได้
มันโค้มกันเลยเนาะ
เส้นข้าวปุ้นนี่เขาว่าสั่งมาแล้วมาเฮ็ดเป็นแบรนด์เจ้าของได้เฮ็ดเป็นชื่อสาวเจ้ยก็ได้
มีหลาย ๆ อย่างที่เจ้าของบริษัทไม่สามารถทำเองได้
อืม
ต้องไปจ้างบริษัทผลิต แล้วค่อยมาตีตาเป็นบริษัทของของเราเอง
อืม อืมพวกเส้น
แบรนด์ดัง ๆ หลาย ๆ แบรนด์ก็มีเยอะแยะ
อืมแม่นอยู่แม่บ่มีเวลามาเฮ็ดดอกเพราะแม่ก็บ่มีอันนี้โรงงานโรงงานผลิตแต่ว่าก็ดีแล้วจังซั่นมันก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละ
แต่ดอกพี่แมงดาเขาจะมาใส่ซื้อ
เยี่ยมเยี่ยมแซ่บแซ่บ
ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดขายดอกพี่น้องยาก
ของบ่
ฮะอีหยังก็ตะโดย
แต่ดอกพี่แมงดาเขาจะมาใส่ซื้อของบ่เขาซื้อมาเขามา
ได้เบิดได้เบิด
เนาะแมนอยู่เออแมนต้องถามไป ลูกสาวตะโดยซื้อน้ำพริกมามาใส่แบรนด์เป็นของเจ้าของแมนต้องมาขายอันนี้ ได้ ก็เขามีกระปุกแล้วก็สั่งพิมพ์สั่งพิมพ์ตาเจ้าของสั่ง
เออเอา เอาอีก
พวกนี้มันบ่มี
ใส่ใส่ลูกทาย
เอาตัวนี้บ่
พวกนี้มันบ่มีเอกสิทธิ์
อืม
คือพวกนั้นพวกเข่งพวกหยังหรอก
อืม
นมบ่เอง
อ่ะ
อยู่ใกล้ๆ
เรียกมือก่อน
มันแสบแห้ง
เฮ็ดมือ
ที่มือนะ น่าสิยิบหาย
มือคนขี้ขลาดอย่างสีแล้ว
อ้าว
มันคือคนมัน
เอามาพี่เบิ่งสิพริกให้มาพี่เบิ่งพริกพริกลงข้างใต้อีกแน่
คนมันบ่ใส่ฝีมือแล้ว
นี่
กระปุ่นก็มีสี
ข้าวปุ้นไรเบอรี่อันนี้ดีดีแม่
แซ่บตัว
ตาทอง
แซ่บดี
เบิร์สิพริกเอง
เออ พริกพริกเนี่ยเออ
เห็นบ่หกโลเลยนี่ตาดุยตาทอง อุ้ยเห็นจะเลย
โอ้โหห้าคน
กินหมดกลุ่มเฮากับท่านเบิดอยู่
หกถุง โอ้ล้างมือก่อน
บ่ได้อื่นพี่น้องมากิน
การดูด
นั่น
โอ้
หนูเคิง
โอ้โทรศัพท์เสียงเพลง แล้วล่ะกินแล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องกินแล้วล่ะก็ห่อเต็มใหม่เต็มมือ
สวัสดีค่ะ
ผ่าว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 ไปหาโทรศัพท์จบคลิปกินข้าวปุ้น
จ้า จ้าเอาไปให้ลูกให้หลานกินเลยเนาะจ้าเนาะ
อุ้ย ผงผงออกจากปากข่อยไหมกินข้าวปุ้นน้ำยากบนัวๆไว้เพียงสำนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไปให้ลูกให้หลานกินน้ำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้ยเราเผา
รักนะจุ๊บจุ๊บที่เพิ่นซื้อมาซื้อให้กินให้ยาก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อให้ถือหวยอุ้ยถือบ่ล่ะห้องนึงนี่ <laughs> ให้แต่อยู่ดีมีแห
อ่า บ่หูแล้วเพิ่นอยู่ประเทศนอกเจ้าเพิ่นซื้อ้
งอายุมันคนยืนเด้อจ้าเด้
เจ้าเพิ่นซื้อเลขอีหยังก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นอยู่ประเทศนอกเพิ่นซื้อให้หวยอีหยังข่อยก็บ่ฮู้ดอกโอ้ยให้ข่อยเว้าแน่ทอจะแม่นเว้ายาว
อ นะ
อุ้ยไปไปเฮือนส่งเล่านะวิทย์
โอเคก่อน
แล้วเผาน้ำหลานโอ้ยเมื่อยตับ
ไปวิทย์ไป
อุ้ยสะพ่อเราเผาเบิงเบิงเบิง ของเราหิว
ใบสำคัญ
อีหยังจะ เจ้าจังขนมาหลายเอาแท้ยาย
ไปไปไปทำพัน
โอ๊ยหาคนไปสำคัญเดี๋ยวไปให้หลานนำ
เลย โอ้ยเจ้าเจ้าเอาเสื้อผ้ามานอนอยู่เฮือนข่อยนะ
อยู่เงินใน
เต็มไปส่งมามาเจโอมากินมาจากโอ้ยมาหลอกมีไหน
ว่าจะประกันซ้ำสุดม่วงไป
โอ้ยตั้มสมองม่วงบ่ไหน ตั้มข้าวปุ้นน้ำยาข้าวปุ้น
สมองม่วงตับแห้งป้านนี่ก็
มุนเบิดทวันว่า
น้ำยาเขียดเขายางดีอะ
น้ำยาโกปุ่น
ว่า
อืม
โอ้เขาได้กูบ่ได้
บอกไปหานั่นสิล่ะ
โกกลับไปหาเขาง่ายมากนั่นเลยยาย
เขาปุ่นเขาปุ่นแหงเขาเอามาลวก
บอกไปหาถึง
เองแม่ยายโอคือคือสมัยอีแม่ยายผ้าเอ็ดกินนะ
โอ้ยนี่แม่น่าแท้
เอ้า
แหงนั่นนะ
อืม นี่มกสี
บออันนี้แบบสุดยอดเลยได้ยายโอ
ไหน
ไอ้ในเงี้ยเฮา
แบบใดสุดยอด